สวัสดีค่ะ สาลินี เลิศอัคคากร จะมาชี้แจงการกรอกข้อมูลนโยบายที่ 5 ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ นโยบายที่ 5 นี้ประกอบด้วยตัวชี้วัดทั้งหมด 8 ตัวชี้วัดค่ะ ท่านสามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลแนวทางการดำเนินงานแต่ละตัวชี้วัดนี้ได้ในเอกสารนโยบายของสพฐ.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ค่ะ ตัวชี้วัดที่เรานำมาใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามครั้งนี้มี 4 ตัวชี้วัดค่ะ ซึ่งได้แก่ตัวชี้วัดที่ 26 สถานศึกษามีนโยบายและจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ 27 การจัดการนำขยะมาใช้ประโยชน์และส่งเสริมการคัดแยกขยะ ตัวชี้วัดที่ 28 การบูรณาการเรื่องการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วมและสอดแทรกในสาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 29 การมีแหล่งเรียนรู้ด้านการลดใช้พลังงาน การจัดการขยะ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ โดยเราจะวัดระดับคุณภาพที่ตัวชี้วัดที่ 26 ค่ะ ส่วนตัวชี้วัดที่เหลืออีก 3 ตัว จะเป็นข้อมูลประกอบการรายงานผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ แบบติดตามนี้เราจะมีการวัดระดับคุณภาพ โดยแบ่งเกณฑ์ระดับคุณภาพเป็น 5 ระดับค่ะ เราจะพิจารณาที่สถานศึกษา มีการจัดกิจกรรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งหมายถึงจำนวนโรงเรียนในสังกัดของท่านที่มีการจัดกิจกรรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่90%ขึ้นไปจะอยู่ในระดับคุณภาพที่ 5 80%ขึ้นไปอยู่ระดับคุณภาพที่ 4 70%ขึ้นไปอยู่ระดับคุณภาพ 3 60%ขึ้นไปอยู่ระดับคุณภาพที่ 2 และหากจำนวนสถานศึกษาที่มีการจัดกิจกรรมหรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม น้อยกว่า60%ก็จะอยู่ระดับคุณภาพที่ 1 ค่ะ ในส่วนของวิธีการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา ข้อที่ 1 วิธีการดำเนินงาน สพฐ.อยากทราบว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนด้านการจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างไร โดยแบ่งเป็นระดับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และระดับของโรงเรียน ซึ่งในระดับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เขตมีนโยบายแนวทางการดำเนินงานอย่างไร เขตมีโครงการอะไรบ้างที่ดำเนินการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไร ในการนำโครงการลงไปสู่สถานศึกษา และมีบทบาทในการสนับสนุนช่วยเหลือสถานศึกษาอย่างไรค่ะ ในส่วนของโครงการที่ท่านได้นำลงไปสู่สถานศึกษาแล้ว สถานศึกษาได้นำไปพัฒนาต่อยอดเป็นโครงการของสถานศึกษาเองได้อย่างไร ซึ่งในที่นี้สพฐ.อยากทราบในประเด็น 4 เรื่อง ได้แก่ในเรื่องของการนำขยะมาใช้ประโยชน์ การส่งเสริมการคัดแยกขยะในชุมชน การบูรณาการในสาระการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้อง และการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วมค่ะ ส่วนในข้อที่ 2 คือผลการดำเนินงาน ได้แก่ข้อมูลเชิงปริมาณ และข้อมูลเชิงคุณภาพ ในส่วนของข้อมูลเชิงปริมาณ เราจะใช้ในการวัดระดับคุณภาพ ว่าเขตของท่านอยู่ในระดับใด ดังนั้นจึงขอให้ท่านกรอกข้อมูลตัวเลขที่ชัดเจนถูกและถูกต้องด้วยค่ะ ในที่ผ่านมามีหลายเขตที่กรอกข้อมูลตัวเลขผิดพลาดทำให้ต้องมีการประสานงานกันหลายครั้ง และเกิดความล่าช้าในการกลั่นกรองข้อมูลค่ะ ในส่วนของข้อมูลเชิงคุณภาพ เราอยากทราบว่างานหรือโครงการที่ท่านได้ทำแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง เช่น นักเรียนมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดการขยายผลไปสู่การพัฒนาชุมชน และอาจจะเกิดความร่วมมือกันในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆ ค่ะ ตารางที่ 26.1 นี้จะเป็นสิ่งที่ยืนยันข้อมูลเชิงปริมาณในข้อ 2.1 ค่ะ ดังนั้นหากท่านกรอกข้อมูลเชิงปริมาณว่าสถานศึกษามีการจัดกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม100%ซึ่งหมายถึงครบทุกโรงเรียน ท่านก็ต้องกรอกข้อมูลสถานศึกษาในตารางที่ 26.1 ให้ครบทุกโรงเช่นกันค่ะ หากท่านกรอกข้อมูลเชิงปริมาณในข้อ 2.1 ไม่สัมพันธ์กับตารางที่ 26.1 ทางเราจะนำข้อมูลจากตารางที่ 26.1 นี้ไปใช้ในการวัดระดับคุณภาพค่ะ ในส่วนของปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะ ท่านสามารถกรอกข้อมูลตามที่ท่านได้พบจากการดำเนินงานค่ะ ในส่วนของเอกสารหลักฐานอ้างอิง ท่านสามารถนำส่งลงในระบบ ซึ่งได้แก่นโยบายแผนงาน โครงการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมของเขตพื้นที่การศึกษา ตัวอย่างการบูรณาการมาใช้ในหลักสูตรหรือกิจกรรมในการเรียนการสอน ตัวอย่างการมีส่วนร่วมขององค์กรชุมชนหน่วยงานต่างๆ และหากมีเอกสารอื่นๆ ที่เป็นข้อมูลยืนยันประกอบการดำเนินงาน ท่านสามารถนำลงในระบบได้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ หากมีข้อสงสัยประการใด ขอให้ท่านติดต่อผู้รับผิดชอบแต่ละตัวชี้วัด ได้ตามเอกสารท้ายเล่มของแบบติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ